ความบริสุทธิ์เป็นตัวปัญญา เราไม่มีแสงปัญญาคือบริสุทธิ์ที่คุณนี้ โยมจะไปช่วยใครได้ แค่ตัวเองก็ยังจะไปไม่รอด จะไปช่วยใครได้ ไม่มีทางแล้ว คนที่มีความบริสุทธิ์จะมีสัจจะ จะมีความจริงใจต่อกัน จะไม่กินแหนงแคลงใจ พี่น้องกันก็จะไม่แย่งสมบัติ จะมีแต่รัก สามัคคี สร้างความดีร่วมกันตลอด นี่คือความบริสุทธิ์ เป็นตัวปัญญาสำคัญอยู่ในตัวเอง การเจริญกรรมฐานทำให้เราบริสุทธิ์ใจ ชนะใจสะอาด ไม่ใช่ทำใจให้มันขุ่นหมองและหมองมัวตลอดรายการ การลืมหลงเห็นจะไม่มีแน่ ถ้าหากท่านทำได้นะ แต่ยังไม่ทันไรก็ลืมแล้ว หลงลืม กินแล้วก็ยังว่าไม่ได้กิน หลงไหลชัยชรแม้แต่ชื่อลูกหลานก็ยังจำไม่ได้ จำชื่อใครไม่ได้ทั้งนั้น เห็นหน้าก็ไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร ถ้าท่านผู้มีปัญญาทางธรรมจากกิจกรรมด้วยการเจริญกรรมฐาน กาย เวทนา จิต ธรรม นี่สำคัญมาก กายมีสติครบถ้วน กายนอก กายใน กายในก็คือสติภายในจิต กายนอกเล่าก็คือยืนเดินนั่งนอน มีสติครบวงจร สภาวะธรรมก็จะชัดเจนขึ้นนั่นแหละคือตัวปัญญา ปวดเมื่อยเป็นเวทนา ปวดภายในคือจิตทนไม่ได้ ปวดภายนอกคือเนื้อหนัง เป็นวัตถุอันหนึ่งคือสังขาร สังขารปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็เกิดตัวเวทนานั้น สังขารไม่ปรุงแต่ง รูปเสียงกลิ่นรสทั่วทั้งร่างกาย ไปปรุงมันจะปวดได้ยังไง มีแต่สังขารไม่มีจิต ไม่มีวิญญาณมันก็ไม่ปวด ถ้าปวดเมื่อยขึ้นมา เราก็ต้องกำหนด ว่าปวดหนอ ปวดหนอ แต่ผู้ปฏิบัติไม่เคยกำหนด ไม่เคยตั้งสติ ท่านจึงปวดตลอดไป ศึกษาไม่ครบวงจร ปวดมันเป็นยังไง ตายให้มันตายไปสิ กำหนดไป ศึกษาไป ถึงจะเข้าถึงกายภายในกาย กายในกายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาในเวทนาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ปวดเมื่อยทั่วสกลกายเอาสติกำหนดจิตไปตั้งสติไว้ที่จิตที่มันปวดนั้น แล้วก็กำหนดไปกำหนดไป เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปหายแน่ แต่ผู้ปฏิบัติเรียนไม่ถึงมันจะซึ้งไม่ได้ ความบริสุทธิ์ก็ไม่เกิดขึ้น เกิดแต่ความหายนะเข้ามาแทรกแซง ถ้าจิตกังวลการปฏิบัติก็ไม่ได้ผล เวทนาแปลว่าทนไม่ได้ บังคับไม่ได้ เกิดเองโดยธรรมชาติ นั่งนานเข้ามันก็ต้องปวดเมื่อยเป็นธรรมดา แต่เราตั้งสติเข้าไว้เป็นการศึกษาสมถกรรมฐาน รู้ว่ามันเกิดยังไง รู้ว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ เราก็กำหนด ปวดหนอ ปวดหนอ มันเป็นทุกข์จริงๆ ทุกข์หนอ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ก็เป็นอนัตตา ปวดหายไป ถ้าท่านสาธุชนทั้งหลายทำอย่างนี้ได้ไม่ปวดแน่นอน ถ้าเรายังกังวลอยู่ จิตยังกังวลตลอด ไปฝากมันอยู่ตลอด มันก็หายปวดไม่ได้ ตัวนี้สำคัญมาก ท่านผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจในการปฏิบัติเลย แล้วก็ไม่สนใจปวด ก็ปล่อยมันไปตามเรื่อง แล้วก็ลุกไปจากนั่ง เดินปวดก็ออก เลิก ไม่นั่ง ไม่กำหนด รับรองท่านจะไม่รู้ของจริง จะไม่ทราบเลยนะ บางคนทำมาเป็น10 ปีแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ก็เลยทำไม่ได้ถึงวงจร ขอเจริญพร ไม่ใช่วิชาการ ถ้าวิชาการจบหน่วยกิตก็สำเร็จปริญญา ม.1 ถึงม.6 จบรายการก็เลิกศึกษา แต่ภาคปฏิบัติไม่มีทางจบ จบไม่ได้ ถ้าจบท่านก็เป็นพระอรหันต์ หมดกิเลสตัณหาก็จบกัน ยังไม่หมดกิเลสตัณหายังจบไม่ได้ แต่ผู้ปฏิบัติคิดว่าเรามา7 วันแล้วเลิกเลย ปีหน้าไม่ต้องมาเพราะทำแล้วก็เลิกกัน เดี๋ยวก็ไปเอาสำนักโน้นไปเอาสำนักนี้ไปเรื่อยๆ รับรองท่านจะไม่พบของดี ของดีอยู่ในตัวท่านเอาไปทิ้งซะ เช่น สติ ท่านเอาไปทิ้ง ถ้าคนที่เข้าถึงมันจะซึ้งใจ มันจะใฝ่ดี ท่านจะมีสัจจะทันที จะมีเมตตาด้วย เป็นความจริงใจของมนุษยชาติ ศักยภาพของบุคคลที่ชัดเจน ไม่มีความจริงใจคือขาดสัจจะ คนขาดสัจจะคือคนไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐาน โลกนี้ไม่มีคำว่าเที่ยงแท้แน่นอน ไม่เที่ยงหนอ ไม่เที่ยงหนอ อะไรมันเที่ยงหรือ ในโลกนี้ไม่มีคำว่าเที่ยงแท้แน่นอน จิตใจก็เอนเอียงหละหลวม เหลวไหลไปตามสภาพของจิตที่เราคิดไปอย่างนั้น ไม่มีตัวตนแต่ประการใด เลื่อนลอยแปลว่าความไม่เที่ยงแท้แน่นอน พระพุทธเจ้าสอนชัดเจนมาก ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง อนัตตา พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ชัดเจน แต่ไม่มีใครปฏิบัติได้เลย เมื่อแพ้ตัวเองก็เป็นคนไร้ซึ่งปัญญา ปวดหนอนี่ปวดหัวเข่า สมมุติมันปวดเหมือนเอาเข็มมาแทง มันปวดจะเป็นจะตายซะให้ได้ แต่ต้องศึกษาให้ได้จนจบเรื่องเวทนา ดูซิมันปวดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ตายให้ตาย ตายให้มันรู้ไป กำหนดไป กำหนดไป รู้จริงรู้แจ้ง เห็นจริงเห็นแจ้งแล้ววงจรก็ครบ เข้าถึงแล้วเราก็จะซึ้งใจ ซึ้งใจจะใฝ่ดีทันที จะมีสัจจะ จะไม่มีเสียสัจจะอีกต่อไป กำหนดปวดหนอ ปวดหนอ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตก็ไม่ตกกังวล ถ้ารู้จริงแล้ว จิตก็ไม่ไปยึด ก็กลับมาพองหนอยุบหนอ เมื่อกลับมาพองหนอยุบหนอตรงนี้ ก็หายไปเลย เพราะจิตไม่กังวล ผู้ปฏิบัติไม่ทำดังที่กล่าวมาอย่างนี้ ไม่สนใจอย่างนี้ ไม่เคยกำหนดเลยนะ ปล่อยไปตามสภาพของมันแล้วโยมจะแพ้ แพ้มารแน่นอน มารร้าย พระพุทธเจ้าสอนว่ามารไม่เกิดประเสริฐได้ยังไง ไม่สู้มารกลับไปแพ้มาร ต้องชนะมารสิ แพ้มารแพ้ภัยตัวเองก็เลยกลายเป็นบุคคลที่ไร้ปัญญา ขาดเหตุผล เลยชนะใจตัวเองก็ไม่ได้ แพ้ใจตัวเอง เป็นอิสระเสรีไม่ได้เลย ไหนเลยเล่าความบริสุทธิ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่านได้ ความบริสุทธิ์จะไม่เกิด เกิดไม่ได้แน่นอน จะเกิดแต่ความหายนะ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็เกิดขึ้นกับตัวเอง สัจจะก็จะไม่เกิดมีอีก ถ้าท่านทั้งหลายเสียสัจจะสักครั้งหนึ่ง ท่านจะเสียตลอดไป กำหนดไม่ได้ เสียวาจา เสียสัตย์ อย่างอาตมาเสียสัตย์ เสียสัจจะ ที่บอกกับยายไว้ว่า ไม่ได้ลักสตางค์ยาย ถ้าลักเอาไปขอให้ฟ้าผ่า อาตมาก็โดนฟ้าผ่าแล้ว นี่เสียสัจจะ ขาดสัจจะเสียสัจจะมันเป็นภัยร้าย ไม่ใช่สาบานนี่จะศักดิ์สิทธิ์นะ แต่คำว่าสัจจะที่บอกกับยายไว้ เราลักสตางค์ยายไป500 บาท ยายบอกว่าไม่มีใครเอาไปแน่ เพราะไม่มีใครเข้ามาในนี้ได้ แต่เราไม่รับ เราเสียสัจจะ บอกกับยายสาบานได้ให้ฟ้าผ่า นี่เสียสัจจะ ขอท่านผู้ปฏิบัติธรรมอย่าเสียสัจจะ รับกรรมฐานต้องตั้งใจทำ ทำด้วยความตั้งใจ เป็นตายร้ายดีต้องนั่งให้คอร์สจบ บางคนมานี่รูปร่างหน้าตาสวยๆแท้ๆ เขาบอกหลวงพ่อฉันจะนั่ง15วัน ก็บอกเขาว่าเอาเลย แต่เอาให้ได้7วันซะก่อน 2วันหนีเลยไม่ลาด้วย สาวสวยน่าเกลียดจริงไม่ลาเลย น่าจะตีความให้ชัดกว่านี้ คนที่ตั้งใจจนเลยความตั้งใจนั้นเป็นยังไงเป็นกัน จะอยู่สักเดือนหนึ่ง แต่เอาแน่ไม่ได้ 2วันหนี 3วันหนีทั้งนั้น เพราะเหตุใด แพ้ภัยตัวเอง เสียสัจจะตั้งแต่ออกแขกบอกเรื่องแล้ว รับรองเสร็จแล้วต้องเสียสัจจะต่างๆ ทำมาหากินจะไม่ขึ้น ท่านทั้งหลายลองจดดูบ้างนะ จดจำเอาไปใช้ อาตมาไม่เคยเสียสัจจะ ไม่สบายก็ต้องลุกทำงาน ไม่เสร็จไม่นอน ไม่เสร็จไม่กินข้าว มันก็ได้ผลดีนะ และเราก็ได้เห็นของจริง มากลายเป็นของไม่แน่นอนในชีวิตเป็นอย่างไร ถึงได้รู้ว่าอ๋อ อนิจจังมันไม่เที่ยงจริงๆ เป็นแต่ความทุกข์ยากลำบากตลอดรายการ ไม่มีเลยความสุขในชีวิตที่แท้จริง หามีไม่ เราสุขเดี๋ยวเดียว แล้วก็ทุกข์อีกแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ท่านมีความสุขอยู่กี่วัน เดี๋ยวท่านก็ต้องมีความทุกข์ ท่านหัวเราะในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวท่านก็จะต้องไปร้องไห้ในชั่วโมงหน้า ท่านปลื้มใจ หัวเราะร่าในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวท่านก็ต้องไปเสียใจเศร้าใจในชั่วโมงหน้าต่อไป มันเป็นเช่นนี้หนอ ถ้าเราปลงตกทำได้มีปัญญา ท่านจะไม่เป็นคนอย่างนั้น จะไม่เอารัดเอาเปรียบต่อท่านผู้ใด ยอมเสียเปรียบเขาตลอดรายการ เป็นคนโง่ยอมเสียเปรียบ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ไม่เบียดเบียนใคร ดีกว่าคนฉลาดเอาเปรียบกัน คนฉลาดย่อมเอาเปรียบคนตลอดรายการ น่าเสียดาย เวลาที่ท่านมีอยู่อย่างนั้น นี่เป็นความหมายของชีวิตในการเจริญพระกรรมฐานมีความหมายมาก ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ